Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle โคกหนองนามาดามหลินนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะคะ ของฝากจากเพื่อนสมัยมัธยมปลายนะคะ มาจากเพื่อนที่ชื่อเล่นว่าหมวยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ด้วยความหวังดีนะคะ กลัวเพื่อนอยู่ต่างแดน เอ้ยไม่ใช่ อยู่ในชนบทอีสานนะคะ จะลำบากเนาะขาดแคลน ก็เลยส่งพัสดุมาให้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในนี้มีอะไรเอ่ย เขย่าแล้วมีเสียงเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ก็มาแกะกันเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย กล้องมันอาจจะสูงไปเนาะ โอ้ย เอาละ มาดูเลยนะคะ นี่แอนแอนเปิดนะคะ เปิด เปิด เปิดนะคะ โอ้ย นี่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 กล่องเขียวๆนะคะ มันคือ นี่ค่ะ หน้ากากอนามัยนะคะ ส่งมาให้2กล่อง ยี่ห้อไบโอเซฟ 1กล่องมี50แผ่นนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตรงกลางนี่ มันคือ เมล็ดฟัก เมล็ดทานตะวันนะ เมล็ดทานตะวัน1ห่อใหญ่เลย ไว้แทะเล่นนะคะ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอะไร ไม่ทราบได้นะคะ จำนวนน้ำหนักก็เป็นภาษาจีน เอาเป็นว่าขอบคุณของฝากจากเพื่อนหมวยนะคะ เพื่อนสมัยนักเรียนมัธยมปลายสันติราชวิทยาลัยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แมวเหมียวอยากเข้ากล้อง <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณ เอ้ย ไม่ใช่ของกิน <laughs> ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณหมวยมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม